สวัสดีครับมาพบกับรายการ Topic เด่นและคอมเมนต์เด่นในนี้ EP 75 นะครับกระผม รายการ Topic เด่นและคอมเมนต์เด่นนี้ครับเป็นรายการที่เอา topic เด่นๆในช่วงเวลานั้นและคอมเมนต์เด่นๆในช่วงเวลานี้ครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับ topic นั้นครับผมเชื่อว่าคนไทยจะตั้งกระทู้อะไรและจะตอบคอมเมนต์อะไรไม่แพ้ชาติใดในโลกครับฉะนั้นครับรายการนี้ก็เอาคอมเมนต์และคอนเทนต์แบบนั้นมานั่งดูมานั่งชมกันนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับเจอกันทุกวันพฤหัสเฮ้ยเมื่อวานเฮ้ยพรุ่งนี้ถูกแล้วเจอกันวันพุธนะครับแล้วก็อย่างวันนี้ครับก็ฝากกดไลค์ครับฝากกดติดตามคลิปฝากกดถูกใจฝากกด Subscribe กดกระดิ่งใบมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอด้วยฮะ ไม่ใช่ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผมฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้หลายอย่างคิดเอง <laughs> ไม่มีสคริปต์นักเลงพออะไรวันนี้ชอบความสัมพันธ์แบบคนโตไม่ต้องคุยกันตลอดเวลาไม่ต้องคาสายก่อนนอนแล้วก็ไม่ต้องคุยกันเลย <laughs> โตแบบใดวะ ถ้าโตแล้วเป็นแบบนี้กูยอมเด็กก็ได้วะ เอาละครับเดี๋ยวไปดูว่าชาวเน็ตและ top comment เขาพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรนะครับไป อันนี้เขาเรียกคนไม่รู้จักไม่ใช่คนโตแล้วก็น่าร้องไห้นะครับ เจ็บจุกๆไป ก็จริงของเขาอะนะ <laughs> ว่าคนแปลกหน้าไอเวน ไปเดี๋ยวไปดูนะครับว่าชาวเน็ตเขาพูดถึงประเด็นนี้ยังไงบ้างครับไป <laughs> มันแน่นอน เอาละครับมีคอมเมนต์นะครับว่านะครับเอาจริงเราชอบความสัมพันธ์แบบนี้นะวงเล็บนะถ้ามีคือในวัยอายุค่อนข้างเยอะจะเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับสิ่งนั้นสิ่งโน้นสิ่งนี้ไหนจะสุขภาพก็ไม่ได้อยากให้ใครติดแจหรือมีใครมาติดแจนะครับหรือมีใครมาติดบ่อยๆอะไรเงี้ยมันน่ารำคาญดูเป็นภาระอันนี้เกินไปนะครับชอบแบบวันหนึ่งคุยกัน 2-3 ประโยคพอแชทไม่ต้องรีบตอบว่างค่อยตอบอาทิตย์หนึ่งไปกินข้าวด้วยกันวันเดียวพออะไรอย่างนี้อยู่ห่างอย่างสบายใจวงเล็บเกินไปหรือเปล่า5555ตามนั้นเลย โสดไง ซื้อกิน เหมือนกับข้าวเลยเว้ย มีบางคอมเมนต์บอกว่าชอบความสัมพันธ์ช่วยกันทำมาหากินตอนยามทุกข์ยามสุขนะครับแล้วก็ไปร่วมแสดงในยินดีในงานแต่งของเขาแสดงยินดีในงานแต่ง เกือบดีนะ คือบางทีบางอย่างภาษาเขียนมันอ่านออกมามันแปลกๆเข้าใจนะครับ มีว่าเขาเรียกความสัมพันธ์แบบนี้ว่าความสัมพันธ์แบบคนโตผู้เดียวนะครับ เอาง่ายๆสั้นๆนะโตแบบใดวะ มีคนบอกเราก็ชอบอิสระดีนะครับมีคนบอกฟังแนวคล้ายๆศัตรูนะ <laughs> ไม่หรอก มีคนบอกเหมือนเขาจะไม่อยากคบมากกว่านะแล้วก็หน้าเหงื่อออกสองหน้านะครับ แล้วก็จริงของเขานะครับ <laughs> ก็บอกนะครับอ๋อแบบนี้นี่เองครับมีบางคอมเมนต์เขาบอกว่าคนโตเหรอไม่ใช่คนโสดตลอดชีวิตถูกต้องนะครับ มีคนบอกฟังดูแปลกๆครับแล้วก็มีบางคอมเมนต์หน้าร้องไห้3หน้านะครับแล้วก็บางคนบอก555บางคนบอกแนวออกแนวอยากเลิกคบ ฮะ ก็จริงของเขานะครับผม ใครมีความคิดเห็นยังไงเพิ่มเติมคอมเมนต์ได้นะครับ แฟนไปดื่มกับเพื่อนผู้หญิงแบบ2ต่อ2ปกติไหมคะแล้วก็เครื่องหมายคำถามนะครับ นั่นสิ เป็นคุณคิดยังไงฮะ เดี๋ยวเราไปดูชาวเน็ตและ top comment เขาพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรกันบ้างนะครับไป ก็ได้กันปกตินะคะ ได้รู้จักกันใช่ไหมฮะ หรือยังไง หรือแบบก็ได้นะไปกับเพื่อนอย่างเงี้ยมันดูปกติมันมีหลายความหมายนะฮะภาษาเขียนกับภาษาพูดมันคนละแบบ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าชาวเน็ตพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรนะครับไป เอาละครับบางคอมเมนต์พูดว่านะครับก็ปกตินะครับปกติก็เอากันอยู่แล้วนะครับ หมายถึงว่าปกติก็เอาพากันไปกินเงี้ยป่ะ ใช่ป่ะ แปลกๆนะแต่ก็ได้อยู่นะ บอกตกลง2ต่อ2หรือตัวต่อตัวฮะ ก็น่าคิดนะครับ นี่คือติวใช่ไหมครับตัวต่อตัว เดี๋ยวบอกถ้าความสัมพันธ์ที่คบด้วยแล้วไม่สบายใจก็ถอยเถอะอยู่กับความหวาดระแวงแบบนี้ไม่มีความสุขหรอกนะครับ ว่ะ สุดยอดครับ น่าสนใจนะครับความคิดเห็นนี้นะครับบอกมันอยู่ที่คนนะครับ ก็จริงของเขานะครับมันอยู่ที่คนไม่ใช่บอก บางคนที่แบบเขาน่าไว้ใจก็ค่อยว่ากันไปอะไรเงี้ย แต่ก็แล้วแต่นะก็บอกว่านะครับไม่ต้องคิดมากหรอกนะครับเขาเย็บกันเขาทำเสื้อผ้ากันแน่นอนนะครับเขาก็จะไม่บอกเรานะครับเพราะงั้นเลือกเอาจะสบายใจหรือหาคนใหม่หรือหลัวใหม่ฮะ ก็แน่ใจนะก็จะแก้ผ้าหรือฟิลแบบเอาผ้าเสื้อผ้ามาแก้ไขมาเย็บกันเนี้ยเปล่า ใช่ไหม มีคนบอกนะครับถ้าเราหัดไปดื่มกับผู้ชาย2ต่อ2บ้างจะได้เป็นปกติเหมือนกันค่ะ ก็จริงของเขานะ ก็สนใจนะ น่าสนใจนะครับเนี่ย มีคนบอกว่าถือว่าไม่หลอกก็ดีนะครับปกติแหละนะครับอ๋อถ้าสมมติว่าไม่ได้ไปแบบเรื่องอย่างนั้นนะบอกบางคนก็ปกติบางคนก็จุดๆ ปกติกว่าอย่างนี้ป่ะครับ มีคนบอกแมวรออยู่นะครับฮะยังบอกว่าถ้าคนอื่นถ้าดื่มก็ปกตินะแต่ถ้าเขา จุดๆกันอันนี้ก็ไม่ปกตินะครับมีคนบอกไม่น่าถามนะครับหมายถึงใครคนนี้หรืออะไรยังไง มีคนบอกว่าไม่ปกติตรงที่ปล่อยให้แฟนไปนี่แหละ เฮ้ยบางคนเขาแบบให้อิสระไง แต่อาจจะเกินขอบเขตไปหน่อย นี่มองในแง่ดีสิครับ มีคนบอกว่าเอาดีๆแล้วก็มีหน้าเหงื่อตก 2-3 หน้านะครับ <laughs> เอาดีๆในด้านไหนวะ หมายถึงในแง่คำถามหรือว่าในแง่ของ การปฏิบัติครับ <laughs> ก็บอกว่ามาตามหาเพื่อนครับ อ๋อหมายถึงว่าเพื่อนมึงเป็นคนที่พูดถึงว่าใช่ปะ หรือว่าแปลกตั้งแต่ไปกัน2คนละจะแปลกอะไร กินเหล้าใช้ไป10คนไง มีคนบอกว่าเพื่อนเปล่าไม่รู้นะครับคุณเองก็ไม่ใช่แฟนอาจจะเป็นกิ๊กเขานะครับเป็นไปได้ และมีคนบอกว่าอะไรนะกระตุก ปฏิอะไรวะกูงงมากเลยน่าจะคีย์บอร์ดลั่นนะฮะเนี่ย ปกติก็ปกตินะอะไรอย่างนี้ความหมายนี้ป่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับคอมเมนต์คอนเทนต์นี้คอมเมนต์หน่อยครับ เลือกใครดีคนที่รักเรากับคนที่เรารักครับ เนาะน่าคำถามน่าอยากรู้น่าสนใจมากมัน feel เหมือนไก่กับไข่อันไหนเกิดก่อนคล้ายๆกันไหมวะ น่าจะมีความเป็นไปได้นิดนึงนะฮะ เอาละใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมไปดูนะครับว่าชาวเน็ตและ top comment พูดถึงประเด็นนี้อย่างไรกันบ้างนะครับปา เอาละครับคอมเมนต์นี้นะครับถ้าคิดแค่เรื่องรักมันก็คงไม่ได้มั้งไลฟ์สไตล์นิสัยนั่นนี่ไปยันรายได้ทุกอย่างมีผลหมดนะครับ จริงนะครับมีผล ปลูกมะม่วงยังมีผลเลยฮะ ใช่ได้มากินหลายผลเลยเฮ้ยไม่ใช่ เอาละครับใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์หน่อยอยากรู้ว่าคิดยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวดูนะชาวเน็ตว่าเขาคิดเห็นประเด็นนี้อย่างไรครับไป เอาละครับมีบางคอมเมนต์พูดไว้ว่านะครับคนฉลาดจะเลือกคนที่รักเรานะครับเพราะในสังคมปัจจุบันนะครับหาคนที่รักเราจริงนะครับได้ยากมากวงเล็บครับแม้แต่คนในครอบครัวเดียวกันเองนะครับยังหาไม่ได้เลยนะครับ เป็นความจริงที่เจ็บปวดจัง นะครับแล้วก็ส่วนคนที่เลือกคนที่ตัวเองรักนะครับจะต้องลุ้นนะมันอาจจะ เป็นคนที่ใจร้ายที่โตมาอีกสังคมหนึ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วอีกคนนึงต่อให้เป็นคนดีนะครับใช่ว่ามันจะเข้ากับเราได้ 100% เสมอไปนะครับขอให้ทุกคนโชคดีกับความรักของทุกคนนะครับ เคยเจอไหมคนดีเราอาจจะไม่โดนอะไรเงี้ย เข้าใจความหมายใช่ไหม นะครับมีคนบอกว่าตอนนี้ขอเลือกคนที่รักเราเท่านั้นค่ะ ความหมายน่าจะใกล้เคียงกันนะครับมีคนตีความไว้อันนึงนะครับคนที่เรารักนะครับเท่ากับชีวิตมีสีสันแต่ปลายทางอยู่ที่เขาก็คือดูฟู่ฟ้าดูมีความแบบวื้อหวาหวาวื้อนะฮะส่วนคนที่รักเรานะครับใช้ชีวิตง่ายๆเบื่อๆแต่ปลายทางเรากำหนดนะครับอันนี้อาจจะไม่เห็นด้วยในอย่างบางอย่างเพราะว่าในเรื่องของ เข้าใจนะการที่คุมเกมหรือ control ได้มากกว่ามันอยู่ที่ความสัมพันธ์ด้วยนะถ้าคนนั้นรักเรามากกว่าเราก็อาจจะดูเป็นคนคุมเกมแต่บอกก่อนนะครับว่าให้นึกถึงแค่ว่าเราอยากทำอะไรหรือมีความสุขยังไงเราสามารถคุยกันได้เพราะความรักมันเกิดขึ้นจากคนสองคนนะครับอย่าคิดว่าคนนั้นจะจูงกันนั้นง่ายมันไม่ควรนะครับควรจะเป็นตัวเองและไม่ควร ไปต้องมานั่งแบบสร้างภาพหรืออะไรสิ่งนั้นเพราะว่ามันอยู่กับสิ่งนั้นกับเราได้ไม่นานนะครับต่อไปนะครับคนที่เรารักละกันเพราะคนที่รักเราคงไม่มีหมายถึงว่าคนที่เรารักเขา เพราะว่าคนที่รักเราคงไม่มีที่โคตรจุกเลย ลองมองดีๆครับมองกว้างๆอาจจะมีคนที่รักเรานะครับ ในรูปแบบอื่นก็ได้นะครับ แต่เขาอาจจะไม่เข้าใจวิธีการ present หรือว่าวิธีเข้ามาหาเราว่าบางทีแบบเฮ้ยความรักแต่สิ่งนั้นมันทำร้ายเราอย่างเงี้ยก็ต้องดูดีๆว่ารักแบบใดหรืออะไรยังไงนะครับมันพูดยากนะเรื่องนี้ความรู้สึกบางคนมากไปแล้วคิดว่าเฮ้ยให้สิ่งนั้นกับสิ่งคนเนี้ยอาจจะคิดว่ามันดีนะแต่บางคนอาจจะอึดอัดแล้วก็อาจจะไม่ได้คิดเหมือนเราอย่างเงี้ยครับเป็น feel นั้นนะครับ น่าสนใจนะครับแล้วคนที่รักเราเก็บเข้าแคตตาล็อกก่อนเลยมีค่านะเว้ยคนที่รักเรา เอาแค่นี้ดีกว่าฉะนั้นใครคิดเห็นต่างไงนะครับคอมเมนต์ได้ผมอยากรู้อยากอ่านทุกคอมเมนต์นะครับไป ดูก็รู้ว่าไปทำปากมาแต่ก็ยังทำแล้วก็เครื่องหมายคำถามนะครับ <laughs> เปิดประเด็นมาได้โหดร้ายมาก เข้าใจเลยว่าคืออะไร ชัดเจนนี่ครับ ครับเดี๋ยวเราไปอ่าน top comment และชาวเน็ตเขาคิดเห็นประเด็นนี้อย่างไรนะครับมันแน่นอนเพจนะฮะ ดูก็รู้ว่าเผือกแต่ก็ยังทำแล้วก็เครื่องหมายคำถามทำไมวะ เป็น <laughs> feel แบบถามกลับอะไรเงี้ย เอาตรงนะ ไม่น่าเลยไม่น่าพูดถึงเรื่องปากเหรอไม่น่าเรื่องเขาเลย ไงโดนกลับมาเจ็บไหมฮะ <laughs> เดี๋ยวมาดู top comment ว่าเขาพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรเผ็ดมันอย่างแน่นอนนะครับ คอมเมนต์มาคอมเมนต์บอกว่าอุ้ยแล้วก็55ขอเป็นเสียงพี่หนุ่มแล้วกันนะครับบางคอมเมนต์บอก555นะครับบางคอมเมนต์บอกนัดวันไหนนัดเหมือนนัดเจอกันวันไหนนะครับรบกวนแจ้งด้วยนะครับเอ้ยสุดยอดอยากรู้ใช่ไหมครับ บางคอมเมนต์บอกอุ้ย สู้ๆนะฮะ <laughs> เราอ่ะเป็นเรื่องของเรานั่นแหละ <laughs> เขาเรียกว่าข่าวบันเทิงเป็นงานของเรา <laughs> เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ EP นี้ครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับไม่เลยเสนอแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากครับไป